สวัสดีค่ะ คลิป Weekly Analysis สัปดาห์นี้นะคะ มาช้าหน่อยแต่มานะ ใครที่กำลังสนใจราคาทองคำกับ US ดอลลาร์นะ แนะนำเลยนะคะ ให้รอวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสจะมีตัวเลข CPI กับ Core CPI ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะชี้ได้ว่าอนาคตเฟดเนี่ยนะคะ เขาจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.5 ตามคาดการณ์หรือเปล่านะคะ ตัว CPI ตัวนี้จะเป็นตัวบอกค่ะ ถ้าหากว่า CPI เป็นไปตามคาดการณ์แบบนี้นะคะ ที่ 8.0 ก็มีโอกาสที่เฟดจะปรับดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.5% ในครั้งหน้าค่ะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่เทรดคู่เงินที่เกี่ยวข้องกับ US เนี่ย เขาจะมีเลือกตั้งกลางเทอมของอเมริกาจำได้ไหมคะ ถ้าหากว่าพรรคสีน้ำเงินของคุณโจไบเดนเนี่ยนะคะ ยังได้รับคะแนนเสียงที่ดีอยู่ก็จะเป็นปัจจัยบวกให้ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นตัวข่าวที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากที่เฟดนะคะ ปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เขาก็ปรับลด balance sheet แล้วค่ะ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นะคะ balance sheet ค่อยๆลดแสดงว่า supply ในตลาดเริ่มน้อยลงค่ะ เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะทำให้ US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นในช่วงนี้จนถึงเดือนธันวาเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาดู CPI อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูภาพการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ โดย Goldman Sachs เขาคาดการณ์ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าขึ้น 0.75 ก็เป็นไปตามคาดนะคะ เขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยในวันที่ 13 ธันวาคมเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะขึ้นที่ 0.5 แล้วก็ในปีหน้าตอนเดือน February เนี่ยน่าจะขึ้นที่ 0.25 ถ้าเป็นไปตามคาดแบบนั้นนะคะ ก็ส่งผลได้ว่านโยบายการเงินของเฟดเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถกดเงินเฟ้อได้จริงๆนะคะ และนี่ก็คือการ drive ของดอกเบี้ยที่เฟดปรับขึ้นก็ถือว่ารุนแรงรวดเร็วอย่างที่เราเห็นนะคะ และนี่ก็เป็นภาพรวมที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ทั่วโลกเขามองกันไว้นะคะ สรุปก็คือในเดือนหน้านี้คือเดือนธันวาเนี่ยถ้าหากว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย 0.5 ตามคาดการณ์จริงๆนะคะ ก็ส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงเล็กน้อยค่ะ แต่ช่วงนี้ยังแข็งค่าอยู่นะคะ เอาละค่ะ มาดูการแข็งค่าก่อนดอลลาร์นะคะ จะเห็นว่าปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ช่วงนี้ค่ะ มีโมเมนตัมขาลงโผล่เข้ามานะคะ แล้วก็ลองมาติดตามดูค่ะว่าแนวรับที่ 109.6 จะรับอยู่ไหมนะคะ ถ้ารับอยู่ก็จะมีแรงวิ่งขึ้นวิ่งลงในแถวนี้เพื่อรอ CPI แล้วก็รอเฟดประกาศค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ US ดอลลาร์จะปรับอ่อนค่าลงนะคะ ถ้าหากว่า CPI เขามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้า CPI เนี่ยเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า 8% เนี่ยก็จะส่งผลให้ตัวดอลลาร์เนี่ยปรับแข็งค่าขึ้น โดยส่วนตัวคิดว่าราคาน่าจะพุ่งไปอยู่ในกรอบเนี่ยค่ะ 113 โดยประมาณนะคะ รอวันพฤหัสพร้อมกันค่ะ และปัจจัยอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐอเมริกานะคะ สีน้ำเงินเนี่ยของคุณโจไบเดนค่ะ สีแดงของคุณทรัมป์จำได้ไหม สีน้ำเงินค่ะ ถ้าหากว่าชนะนะคะ เป็นฝ่ายชนะเลือกตั้งกลางเทอม ก็จะส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าค่ะ เพราะว่านโยบายการเงินการคลังก็ยังเหมือนเดิมนั่นเอง และสามารถบ่งบอกได้ว่านโยบายการเงินการคลังของรัฐบาลคุณโจไบเดนเนี่ยมีทิศทางที่ทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวนั่นเอง ก็จะเป็นอะไรที่ดีกับสหรัฐผลเนี่ยจะรู้ในวันที่ 9 ตอนเช้าๆ เราจะรู้พร้อมกันนะคะ ต่อไปค่ะมาดูภาพนี้ค่ะ เฟดนะคะเขาก็บอกในการประชุมนะบอกว่าสิ่งที่เขาสนใจตอนนี้มีอยู่ 3 เรื่อง เรื่องแรกคือเงินเฟ้อ เรื่องที่ 2 คือแรงงาน และเรื่องที่ 3 คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เงินเฟ้อคือตัวนี้ จะเห็นว่าตอนนี้เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยค่อยๆปรับลง ดังนั้นถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้ตัวเลข CPI ออกมาเนี่ยน้อยกว่า 8% ก็เป็นไปตามคาด ถ้าหากเป็นอย่างนั้นก็ส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ทีนี้มาดูตัวเลขการว่างงานบ้าง จะเห็นว่าการว่างงานของเขาอยู่ในระดับต่ำนะคะ ถึงแม้ว่าเดือนที่ผ่านมาจะปรับขึ้นเล็กน้อย แต่โดยภาพรวมก็คือน้อยกว่าสี ก็คือยังเป็นแนวโน้มที่ปรับลดลง ก็ยังส่งผลไปในทิศทางดีกับสกุลเงิน US ดอลลาร์ค่ะ สรุปคือภาพปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเป็นปัจจัยบวกให้กับ US ดอลลาร์นั่นเอง ทีนี้มาดูทองคำตามคำขอบ้างนะคะ ราคาทองคำค่ะ เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจน แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ราคาชนที่ 1615 แล้วก็เด้งขึ้นไปอยู่ที่ 1682 แล้วก็ราคาก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะคะ กำลังจะบอกว่าแนวโน้มของราคาทองคำอ่ะ ถ้าหากว่ายืนเหนือ 1682 ขึ้นไปได้เนี่ย จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นระยะกลางนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ โดยส่วนตัวคิดว่าราคาอาจจะมีการย่อลงมาอีกครั้งนะคะ ในบริเวณ 1641 1650 1655 อีกครั้งในแถวๆนี้ค่ะ และราคาก็เด้งขึ้นไปอีกครั้ง แต่ว่าถ้าบริเวณ 1641 รับไม่อยู่เนี่ย ก็มีโอกาสลงมาทดสอบที่ 1615 อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับราคาทองคำค่ะ เมื่อเราขยาย time frame เพิ่มขึ้นใน H4 เนี่ยจะเห็นว่ามันชนบริเวณโซน demand เยอะมากนะคะที่ 1682 แล้วก็ราคาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ และคิดว่าราคาน่าจะลงมาทดสอบแถวนี้ค่ะ 1614 1650 และ 1657 ตามลำดับนะคะ ถ้าหากว่ารับแถวไหนอยู่ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมากกว่าค่ะ มันชนกับ US ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่า CPI ของ US ปรับลดลงก็ส่งผลให้ US แข็งค่าก็มีโอกาสที่จะกดทองลงมาให้รับแถวๆนี้ได้ค่ะ นี่คือแผนของราคาทองคำค่ะ แต่ถ้าราคาทองคำนะคะ เขายืนเหนือ 1682 ได้ค่ะ มีโอกาสไปทดสอบตรงนี้เลยนะคะ 1,700 หรือ 1,714 ได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็วางแผนอย่างรอบคอบนะคะ ต่อไปค่ะมาดูฝั่งยุโรปบ้าง นี่จะให้ดูภาพเงินเฟ้อนะคะ จะเห็นว่าเงินเฟ้อของยุโรปนี่ชี้พุ่งอย่างนี้เลย แต่ว่า เงินเฟ้อของฝั่งสหรัฐหักหัวลงแล้ว ถ้าเราเทียบกับเงินเฟ้อเนี่ยจำได้ไหมว่าเงินเฟ้อประเทศไหนเยอะสกุลเงินนั้นอ่อนค่า ถ้าเราเห็นภาพนี้ชนกันเราจะรู้ทันทีเลยว่ายูโรมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่ากว่าดอลลาร์ ถ้าหากว่าดูเพียงแค่เงินเฟ้อนะคะ ทีนี้ค่ะ GDP เนี่ยอยู่ในระดับต่ำ ดูตรงนี้ค่ะ กราฟแท่งแบบนี้จะเห็นว่า GDP เนี่ยค่อยๆปรับลง แล้วก็จะเห็นว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งขึ้น แสดงว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยโต แต่ว่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ลักษณะแบบนี้ก็บ่งชี้ได้ค่ะว่าเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปเองก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เป็นแนวโน้มทำให้สกุลเงินยูโรในภาพรวมระยะไกล มีโอกาสที่จะอ่อนค่ามากกว่าแข็งค่าค่ะ แล้วก็ถ้าเรามาดู CPI ก็จะเห็นว่า CPI ชี้ พุ่งอย่างนี้เลยนะ ทั้ง Core CPI แล้วก็ CPI เงินเฟ้อของฝั่งยุโรปก็พุ่งสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเห็นภาพรวมเราจะเห็นว่ายูโรเป็นแนวโน้มขาลง แต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้ค่ะ เกิดการสวิงขึ้นมาอยู่ในกรอบนะคะ ส่วนตัวคิดว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยยืนเหนือ 1.011 ได้เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นต่อเล็กน้อยตามบริเวณแนวต้านแถวนี้นะคะ 1.04 แต่ถ้าหากว่าดูตามปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ยตัวยูโรมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่ามากกว่าแข็งค่า เลยมองว่าน่าจะเล่นอยู่ในกรอบนี้ก่อนค่ะ และถ้าหากว่าตัวเขา ราคาไม่สามารถยืนเหนือ 1.011 ได้ก็มีโอกาสลงมารับที่โลเดิมนะคะ ที่ 0.96 ค่ะ ฝั่งยูโรอ่อนค่า ฝั่งปอนด์ก็ใช่ย่อยนะคะ ตัวปอนด์ก็อ่อนค่า เพราะว่าตัวเงินเฟ้อก็อยู่ระดับสูงค่ะ 10% เลยนะคะ เงินเฟ้อของปอนด์ก็เป็นปัจจัยทำให้เงินปอนด์อ่อนค่าค่ะ แต่ช่วงนี้ปรับขึ้นมาเพื่อปรับฐานนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าราคาน่าจะขึ้นมา test ที่ 1.17 ก่อน ถ้าหากว่าไม่ผ่านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมารับที่ low เดิมคือ 1.05 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องวางแผนค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เงินปอนด์ประกาศ GDP วันศุกร์ US เนี่ยประกาศ CPI วันพฤหัสนะคะ ก็มีโอกาสที่จะผันผวน แต่ถ้าหากว่าตัวเงินปอนด์นะคะ ยืนเหนือ 1.17 ขึ้นไปได้ค่ะ แนวต้านถัดไปอยู่ตรงนี้ค่ะ ประมาณที่ 1.123 โดยประมาณนะคะ และนี่ก็คืออัตราดอกเบี้ยของ UK อยู่ที่ 3% นี่คืออัตราดอกเบี้ยของ US ดอกเบี้ยใครเยอะกว่าคนนั้นก็มีชัยมากกว่า จะเห็นว่าถ้าเราเอาปอนด์ไปเทียบกับ Japan จะเห็นว่าปอนด์มีแนวโน้มที่จะแข็งค่ามากกว่านั่นเอง ทีนี้เรามาดูคู่เงินที่เกี่ยวกับ Japan กันหน่อย ดอลลาร์เทียบ Japan จะเห็นว่าราคาเนี่ยก็ทำ high ไม่หยุดนะคะ จนไป high อยู่ที่ 152.5 แล้วก็ราคาเนี่ยก็ปรับตัวลงมา ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าราคาน่าจะย่อเพื่อขึ้นต่อค่ะ เพราะว่าภาพรวมของดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะแข็งมากกว่า Japan ถึงแม้ว่าตัว Japan เองจะเข้ามาแทรกแซงในตลาดก็ตามนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะลงมาทดสอบที่ 142 ถึง 144 แล้วก็ขึ้นไป high เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ค่ะ ก็ต้องมาดูค่ะ ถ้าหากว่า CPI ออกมาเนี่ยปรับลดลงจริงนะคะ มีโอกาสที่ราคาดอลลาร์เทียบ Japan น่าจะพุ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่คือปอนด์เทียบ Japan ค่ะ ถ้าหากว่าเราดูปัจจัยพื้นฐานแล้วจะเห็นว่าเงินปอนด์มีแนวโน้มที่จะแข็งกว่าใช่ไหมคะ มาดูทางเทคนิคค่ะ จะเห็นว่าราคายกตัวสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาตอนนี้วิ่งอยู่ในกรอบนะคะ คิดว่าน่าจะลงมาทดสอบแถวนี้อีกครั้งค่ะ 166 นะคะ ถ้าหากว่า 166 รับอยู่ก็น่าจะขึ้นไปที่ 172 ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เอาไว้เทรดเก็งกำไรแบบ swing trade ระยะสั้นเนาะ แล้วคู่นี้ตามคำขอค่ะ นิวซีแลนด์ ซีแลนด์เป็นประเทศที่ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ และช่วงนี้สินค้าโภคภัณฑ์ก็แพงเหลือเกินนะคะ หมูเห็ดเป็ดไก่แพงทุกอย่างเลยค่ะ ก็ส่งผลให้ตัวนิวซีแลนด์แข็งค่าขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับดอลลาร์ในนิวซีแลนด์แข็งขึ้น ถ้าหากว่าราคายืนเหนือ 0.59 ได้ค่ะ มีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปที่ 0.65 เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม Money Management นะคะ ถ้าหากว่านิวซีแลนด์เขาแข็งค่าค่ะ เมืองพี่เมืองน้องเนอะ ใครจะเป็นคนที่ปรับขึ้นตามก็ต้องเป็นออสเตรเลียค่ะ ออสเตรเลียก็เป็นประเทศที่ผลิตโภคภัณฑ์ได้นะคะ ดังนั้นถ้าหากว่านิวซีแลนด์แข็งค่า ออสเตรเลียก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าตามค่ะ โดยส่วนตัวคิดว่าราคาน่าจะมาชนที่ 0.655 ถ้าหากว่ายืนเหนือ 0.655 ก็น่าจะขึ้นไปบริเวณแนวรับแนวต้านบริเวณนี้ก่อนนะคะ 0.67 แต่ถ้าแถวนี้ไม่ผ่านน่าจะลงมา test บริเวณเนี่ยค่ะ 0.64 ก่อนแล้วน่าจะขึ้น เพราะมีโอกาสปรับขึ้นมากกว่าลงในระยะกลางค่ะ สำหรับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เทียบดอลลาร์ค่ะ และก่อนจากกันนะคะ ย้ำกันอีกทีสัปดาห์นี้นะคะ ในวันพฤหัสส่งผลทำให้ US ดอลลาร์ผันผวนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัวเลข Core CPI กับ CPI CPI สามารถชี้ไปที่เงินเฟ้อได้ เงินเฟ้อลดลงสกุลเงินแข็งค่านี่ค่ะ เงินเฟ้อลดลงสกุลเงินแข็งค่าจะเห็นว่าเงินเฟ้ออันเนี้ยค่ะลดลง เงินเฟ้อรายปีลดลง ถ้าหากว่าลดลงตามคาดการณ์ก็จะส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่านะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะเงินปอนด์มี GDP รายไตรมาสรายเดือนรายปีนะคะ แล้วก็มี Manufacturing Production นะคะ จะเห็นว่าตัวเลขค่อนข้างลดลงนะ ก็จะรู้คร่าวๆแล้วแหละว่าสัปดาห์นี้ถ้าออกมาท่านี้เนี่ยเงินปอนด์จะมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ ATOS ค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นใหม่นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคมเลยค่ะ เป็นการมอบของขวัญให้กับลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สแกน QR Code ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ATOS มีความมั่นคงและเชี่ยวชาญด้านธุรกิจการเงิน ให้บริการมายาวนานกว่า 15 ปี ATOS มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทีมงานที่เชี่ยวชาญ ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับโบรกเกอร์อื่น โดย Finance Magnet เริ่มต้นเพียงแค่ 50 ดอลลาร์เท่านั้น สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปที่ลิงก์ ATOS หรือ Line Official @ATOS หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ
From 2007 to 2022, from a fresh contender to a global leading online trading services provider, Atos has never lost sight of its core value, to be your trusted FX and CFD broker. 15 years, Atos has grown into a world-leading online trading services provider. We have strictly adhered to regulatory requirements over the past years and always welcomed monitoring and supervision from external relevant stakeholders. We strive to create a fair trading environment for all our clients. 15 years, Atos provides various trading products to clients in more than 100 countries and regions around the world. We make this possible by connecting traders to global capital markets from one single platform. 15 years, Atos has executed millions of trades in our business history. We are proud to offer clients the world-class premium service. 15 years. Whether you are just beginning your journey or a seasoned trader, Atos provides you with a wealth of tools at your fingertips. Experience our trading tools that are easy to use yet super functional. 15 years, Atos has won the trust of global investors through its premium customer services and innovative trading technologies. Since its establishment, Atos has received more than 50 heavyweight international awards. We are a world-leading online trading services provider. It's time to trade with Atos. Are you ready?